สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มานั่งมุมเก่ามุมเดิมนั่นแหละพี่น้อง เพิ่มเติมแหน่กับเรื่องเล่าหลายอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนาะว่ายายลินเป็นจั่งใด คืออันเห็นไปหันมานี่บ่อยๆ เฮ็ดงานอยู่บ่ บัดนี้สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้ยายลินบ่ได้เฮ็ดงานเด้พี่น้องค่ะ ยายลินบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ได้เงินเดือนไสกินบ่ติ <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานเอาเงินไสกินไสจ่ายค่าเช่าบ้าน <laughs> ยายลินยังได้รับเงินเดือน <laughs> ยังได้รับเงินเดือนจากหม่องเฮ็ดงานอยู่ค่ะ สถานะภาพของยายลินสิสิ้นสุดกะอีกบ่โดนพี่น้องจ๋า สถานะทางการทำงานพ้นจากพนักงานของรัฐกะสิอีกบ่โดนพี่น้อง ซึ่งยายลินก็ยังได้รับเงินเดือนเยียวยาต่างๆนั่น พอได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าอันนั้นค่านี้พี่น้องจ๋าค่ะ ทำไมยายลินถึงไม่ทำงาน ทำไมถึงต้องหยุดงานพักงาน วันนี้ยายลินสิเว้าให้ฟังพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องจ๋าค่ะ ยายลินพยายามที่สิกลับไปเฮ็ดงานเพื่อรักษาหน้างานเจ้าของไว้หลายครั้งแล้ว แต่โดยความที่สภาพไหล่ของยายลินแขนชาหยังที่ยายลินเว้าให้พี่ให้น้องฟังนั่นล่ะว่ายายลินอาการบ่โอเคนะคะ สุขภาพบ่ดี โรคประจำตัวหลายอย่างพี่น้อง คุณหมอก็เลย คุณหมอในที่นี้บ่แม่นหมอโรงพยาบาลเด้พี่น้อง occupation นะคะ occupational health นะคะ <laughs> ยายลินสิออกภาษาอังกฤษบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> health ก็คือสุขภาพนะคะ คันเว้าบ่ถืกก็สิเป็นนรกไปพุ้นล่ะ <laughs> ยายลินอันสะกดบ่ค่อยเป็น บ่ค่อยได้พี่น้อง อันเพิ่นก็ได้ใส่ให้ยายลินนั่นหยุดงานถาวรนะคะ ค่ะ คำว่าถาวรก็มีระยะของมันอยู่อย่างน้อย 3 ปีนะคะ ค่ะ ฟังแล้วอย่าตกใจเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ 3 ปีนี่สิได้ไสอยู่ไสกิน ยายลินก็ยังบ่ทันได้รู้นะคะ ซุมื้อนี้ยายลินอยู่แต่ละมื้อให้มีความสุขเท่านั้น ยายลินบ่อยากคิดอิหยังล่วงหน้านะคะ เพราะว่าคิดหลายเจ้าของก็นอนบ่หลับพี่น้องค่ะ ซุมื้อนี้ยายลินกินยาเทื่อละเป็นกำพี่น้องจ๋า ยาจากโรคประจำตัวแน่ นอนบ่หลับ ลางเทื่อยายลินก็อาศัยยานะคะ ค่ะ เพราะว่าอัน ก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ลูกก็แยกออกไปใช้ชีวิตของเขาต่างหาก เพราะว่าหน้าที่การงานที่ลูกได้งานใหม่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันลำบากที่ลูกสิเที่ยวไปเที่ยวมา ค่าใช้จ่ายแล้วก็รถรานะคะ สะดวกใจ ก็บอกลูกไป บ่ต้องห่วงแม่ดอก แม่โอเค แม่อยู่ได้ บ่ต้องห่วง บ่ให้ผู้ใดห่วง ลูกนั่นมีปีกติดปีกได้แล้ว บินให้สูงลูกเอ้ย หากินให้เลี้ยงปากเลี้ยงเจ้าของให้มันกุ้ม อย่าให้แม่ได้ห่วง ยายลินสิบอกลูกส่ำนี้ ส่วนโตเจ้าของนี่ ยายลินกะอยู่ผู้เดียวในบ้านหลังนี้ พี่น้องจ๋า กะโชคดีที่หม่องเฮ็ดงานเพิ่นยังจ่ายเงินเดือนยายลินอยู่นะคะ ซึ่งยายลินได้ใบสลิปเงินเดือนนี่ เงินยายลินหายไป 200 กว่าปอนด์ เดี๋ยวยายลินสิ มื้อนี้หลังจากเว้าคลิปแล้วสิโทรหาเจ้านายอยู่ว่าเงินฉันหายไปไสตั้ง 200 กว่าปอนด์นี่ 2 เดือนแล้วที่ยอดเงินขาดนะคะ ค่ะ นี่ก็ถามว่ามันเพียงพอบ่เงินเดือนที่ได้นะ มันก็ได้จ่ายแต่ค่าเช่าบ้านนั่นล่ะพี่น้อง ค่าเช่าบ้าน 900 ปอนด์เนาะ แต่ว่ายายลินโชคดีที่ สำหรับสาวๆ ท่านใดที่อยู่เมืองนอกก็สิรู้ดีเนาะค่ะเนาะ ในกรณีที่ single living นะคะ อยู่คนเดียวเนี่ย เฮาก็ไปลงทะเบียน council tax ภาษีท้องถิ่นนะคะ ว่าเฮาอยู่คนเดียวนี่ ส่วนลดของเฮาสิลดลงจากเป็นหลายๆ พันบาทไทยก็สิเหลืออยู่ 2,000 บาทกว่าๆ นะคะ จาก 7-8 พันน่ะ ยายลินเสียนะคะ ค่ะ มันก็เป็นผลดีหม่องนี้ หม่องนี้ละที่ยายลินพออยู่ได้ หนึ่ง ค่าน้ำก็บ่หลายปานใด ค่าน้ำนั่น ค่าน้ำทิ้งนั่นเดือนละ 20 ปอนด์ก็ 800 เนาะค่ะเนาะ 800 กว่าบาท พี่น้องจ๋า ส่วนค่าไฟนั่นก็เดือนละ 3,000 กว่าบาท นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือลดแล้วเด้นี่ ลดแล้ว ยายลินก็เลยพออยู่ได้กับเงินเดือนที่รัฐให้มา ที่ทางบริษัทให้มานะคะ ค่ะ แล้วนับจากนี้จะไปอยู่ยังไง ยายลินก็บ่รู้คือกัน บ้านหลังนี้ยายลินก็เซ็นสัญญาอยู่ต่ออีก 6 เดือน ซึ่งแลนด์ลอร์ดก็ให้ยายลินอยู่เทื่อละ 6 เดือน ถ้ายายลินมีทางขยับขยาย ยายลินก็จะขยับขยายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยายลินเว้าหยังบ่ได้ สิออกไปเช่าอยู่ผู้เดียวก็ต้องมีเงินออก บาดนี้คันบ่มีเงินออกก็ต้องทนอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป ซึ่งถามว่าทนแล้วอึดอัดไหม บ่ได้อึดอัดดอกพี่น้อง แต่ว่าในอนาคตเมื่อทางหน้า ยายลินสิมีความสั่นคลอนทางด้านการเงินนะคะ ซึ่ง คนบ่ได้เฮ็ดงานก็สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่รอดในแต่ละมื้อค่ะ อันนี้ก็เว้าตรงๆให้พี่ให้น้องฟังจั่งซี้ล่ะ บ่ตั๋วบ่ต้มดอกพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้ยายลินก็อยู่ผู้เดียว โดนๆลูกสิแวะมาหา มานอนนำจักคืนหนึ่ง หรือว่ามากินข้าวนำวันอาทิตย์นะคะ แล้วเขาก็กลับ ซึ่งตัวลูกสาวเองเขาก็มีหน้าที่การงานที่มีชีวิตที่ยุ่งพอสมควรนะคะ อันนี้ยายลินก็เข้าใจนะคะ เราเลี้ยงลูกโตแล้ว เราต้องปล่อยให้เขาออกไปใช้ชีวิต ไปรับรู้ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายที่เขาควรจะรู้นะคะ เราไม่สามารถจะเก็บลูกไว้กับเราได้ตลอดชีวิตนะคะ ตั้งแต่เฮาก็ยังบ่ได้อยู่กับแม่เฮาค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัวยายลินเองก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเรื่องที่ว่าลูกอยู่นำหรือบ่อยู่นำนะคะ ยายลินมีความภูมิใจคือลูกค่อนข้างจะเก่งนะคะ ก็หวังว่าเขาสิเอาตัวรอดได้ตลอดรอดฝั่งเหมือนที่แม่เป็นนะคะ เว้าง่ายๆก็คือลูกสาวเว้าอยู่เสมอว่าหนูมีแม่เป็นไอดอลนะคะ ก็ดีใจที่ลูกได้เห็นการใช้ชีวิตของเฮาในทุกๆด้าน ก็เป็นไอดอลของเขาค่ะ วกมาเรื่องเงินเรื่องทองนะคะนะ ค่ะ มันก็หลายคนก็บอกว่ากลับบ้านซะเป็นหยัง สิมาทนอยู่หยัง อยู่จั่งซี้น่ะ อันญาติพี่น้องก็บ่มีลูกเต้าก็ออกไปหากินต่างหากเขาแล้ว ไปอยู่กับพี่กับน้อง กลับคืนเมือบ้านเฮาซะเป็นหยัง ยายลินก็อยากเมืออยู่บ้านน่ะ พี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าบ่อยากเมือเด้ ยายลินอยากหันหลังกลับบ้านอยู่ดอก บั้นปลายสุดท้ายของชีวิตแล้ว ก็บ่พ้นแผ่นดินเกิดเจ้าของดอกพี่น้อง แต่ว่าเว้าเรื่องอันสิ้นลมเนาะค่ะเนาะ อยู่ไสมันก็ตายเบิดนั่นละพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เลือกพี่น้อง คนเรารู้แต่ที่เกิด แต่เราไม่รู้ว่าที่เราจะสิ้นลมหายใจอยู่ตรงไหนเนาะค่ะเนาะ ยายลินบ่ค่อยกังวลเรื่องนั้นดอก มันเป็นเรื่องในอนาคต มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถแต่งมันได้เนาะค่ะเนาะ เฮาแต่งบ่ได้หม่องหั้น บาดนี้หม่องเฮาสิแต่งได้ก็คือชีวิตประจำวันที่อยู่ซุมื้อนี้ล่ะ สิไปจั่งใด ยายลินก็ยังบ่รู้ ถ้าสิย้ายออกไปอยู่หม่องใหม่ ห้องเช่าห้องเดียว ยายลินก็ต้องใช้เงินหลายบาทอีก บาดนี้บ่แม่นบาทเด้พี่น้องค่ะ กว่าจะเอาขนของที่เราไม่เอาอยู่เนี่ย เราก็ต้องจ้างรถเขามาขนไปทิ้ง ไปถิ่มให้ อันใดเป็นของมือสองก็ให้เอาไปให้ร้านมือสองจั่งซี้ อันมันก็ค่อนข้างยากนะคะ มันเป็นบ้านเป็นหลังอยู่นี่ เครื่องซักผ้ายายลินล่ะ ลางเทื่อเฮาย้ายไปหม่องใหม่ มันก็มีอยู่ดอก ลางหม่อง บางหม่องก็บ่มีพี่น้อง ยายรินก็เคยมาเริ่มต้นอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ยายรินก็ปักหลักอยู่นี่แล้ว ยายรินก็เลยคิดว่ายายรินสิสู้ สิสู้อยู่นี่ล่ะ จนกว่าชีวิตของยายรินจะมีปาฏิหาริย์นะคะ ถ้าบ่มียายรินก็บ่ได้คาดหวังอิหยัง ยายรินก็สิอยู่ไปจั่งซี้ล่ะ คนอื่นอยู่รอดได้ ยายรินก็ต้องอยู่รอดได้คือกัน แต่ว่าก็มีความกังวลใจในหลายๆ ด้านนะคะ แต่ว่าก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้ ยายรินก็สิใช้สติใช้ปัญญาดูแลชีวิตเจ้าของ ชีวิตอันบอบบาง <laughs> ชีวิตอันบอบบาง ร่างกายน้อยๆ เนี่ยล่ะ ก็สิคอยประคับประคองไป ถ้าเรื่องกลับบ้านกลับซอง เดี๋ยวเฮามาเว้าสู่กันฟังว่ามาดามต่างแดนสิสามารถกลับไปบ้านเกิดได้บ่ สิไปได้ด้วยวิธีใด มีแพลนแนวใด เฮาก็สิมาเว้าสู่กันฟัง มื้อนี้ก็เอามาให้ฟังหลายเติบเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่ได้เฮ็ดงานเอาไสกินไสใช้ ได้เงินเดือนอยู่บ่ ยายรินก็มาเว้าสู่ฟังแล้วนะคะ ในสถานะของยายรินตอนนี้ คลิปนี้ยาวหลายเติบพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการรับชมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเมนต์เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย